สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปอัปเกรดออดโรงเรียนกันนะครับ กล้องใหม่นะ อัพใหม่ timer อยู่ข้างในนะครับ อันนี้ timer arduino เนาะ เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนเวลา เปลี่ยนเสียง เดี๋ยวเราไปที่โรงเรียนกันนะครับ ครับ เราก็มาอัปเกรดเสียงออดกันนะครับ วันนี้ถึงแล้ว นี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะ คุมระบบเสียงออดกับบันทึกการลงเวลาเข้าออกตัวนี้ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์การเงินนะ อันนี้เป็นตัวเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเว็บเซิร์ฟเวอร์ไว้คุยให้มันสองเครื่องนี้คุยกันรู้เรื่องนะ สองเครื่องนี้ไม่เห็นกันนะ เครื่องนี้เห็นหมดเลย นี่ timer อันนี้ก็เป็น Arduino นะ ตัวนี้คุมอยู่เวลา run อยู่นะ ที่ผมใช้เอ่อ Arduino เนี่ยเป็น timer ก็เพราะว่ามันสั่งเปิดปิดเป็นนาทีได้นะครับ ถ้าเป็น timer ตามท้องตลาดที่ผมเห็นเนี่ย มันเปิดแบบ มันก็นาทีได้นะ แต่ว่าอันนี้มันมันละเอียดกว่านะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวคุมเปิดเสียงเป็น PHP ร่วมกับ JavaScript นะ แล้วก็มี CSS นิดหน่อยนะ CSS ก็แค่เนี้ย CSS อันนี้ก็เป็นชุดนี้เป็น อันนี้ถ้าขึ้น อันนี้ก็คือ PHP นะ อันนี้เป็น Java เห็นไหมไม่เหมือนกันนะ ประมาณนี้เนาะ ก็มีเสียงนี่ที่เราทำไว้เป็น เอ ไอ นะครับ ตัดมาแล้ว อันนี้แค่สั่งให้เปิดเฉยๆแล้วก็ระบบที่โรงเรียนก็ยังไม่พัฒนาให้พูดเองได้เนาะ ก็ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็ทำระบบธุรการอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับกับห้าสิบแปดนะครับ มันจะดังตอนห้าโมงนะครับ เอ้ย เออห้าโมงนะครับ อันนี้ก็ผมจะให้ PHP เนี่ย มันมี timer จับนะ reset หน้าตัวเองทุก สิบห้า วินาทีนะครับ ก็ มันก็จะ มันก็จะรู้ว่าเวลาไหนที่มันเข้าเงื่อนไขนะครับ นี่ก็เหลืออีก ยี่สิบวิเนาะ สิบกว่าวิ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อ ออจะดังไหมนะครับ ถ้าดังก็กลับบ้านได้ครับวันนี้ มาเซ็ตซะเย็นเลยนะครับ ก็งานไม่ด่วนนะ แต่ก็ทำเรื่อยๆ ก็เสร็จพอดีนะครับ พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด โอเค เรามาดูกัน ต้องรอให้หน้าเว็บ reset นะครับ แล้วมันเงื่อนไขถึงจะทำงานนะ โอเค เห็นไหมครับ นี่ออดังแล้วนะครับ
หมดเวลาเรียนในวันนี้แล้วค่ะ ขณะนี้เเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรง นักเรียนและบุคลากร
เนี่ย
อย่าลืมสแกนบัตรลงเวลาออกจากโรงเรียน นักเรียน ผู้ปกครอง บุคลากรทุกท่าน ระมัดระวังและเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเจอกันใหม่ในเช้าวันถัดไป ขอบคุณ ค่ะ
School is over for today. School is over for today. It is now seventeen o'clock sharp. Students and staff, please don't forget to scan your time card to leave school. Students, parents, and staff, please be careful and travel home safely. See you again tomorrow morning. Thank you.
โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หน้าเว็บก็จะ delay อยู่ เอ่อ สิบห้าวินะ สิบห้าวิ หน้าที่เล่นเพลงเมื่อกี้นะ จบแล้วนะ แต่อันนี้คือหน่วงเวลาไว้ สิบห้าวิ แล้วก็จะเด้งกลับมาหน้าเดิมไปจับจบแล้วเราก็รอ timer ดูดิมันจะปิดไหมครับ ถ้าปิดก็คือจบนะครับ วันนี้เสร็จ อ่า นี่ปิดตอน ห้าโมงห้านาทีตอนนี้ก็เลยสามวิ ปึ๊บ โอเค เห็นไหมน่าน เห็นไหมนะครับ ดับไปแล้ว เรียบร้อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ